ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาหาไปหายายน้อยนะคะ คุณยายน้อย.ฝากขอโทษว่าบอกเลขบ่เบิดนะคะ ถ้าบอกเบิดก็สิถูกนะคะ แต่ว่างวดนี้คุณยายน้อยบอกว่าฝันดีแล้วฝันต่องวดฝันว่าคนตายแล้วกลับมาตายไม่ตายอยู่บ้านเลขที่นะคะ ฝันแบบนี้บ่ออกอายุก็บอกบ้านเลขที่นะคะ จะเป็นตัวใดก็เข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันเลยค่ะ คุณยายน้อยหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ยเลข56คุณยายน้อยบ่ออกเนาะค่ะเนาะ
เออ โอ้ยก็บอกให้ยังว่า
เป็นจังใดได้ยินยายว่าบอกลูกบอกหลานบ่หมดบ่ค่ะบอกอีหยังบอกบ่หมดเว้าให้ฟังแหน่
ได้อันตั้งหันตี <coughs> เลขออกปุ๊บได้มาฝันกันขึ้นที่ฝันว่าไปเอาปลา
ไม่เหรอ
อยู่หน้าปลามันเป็นหลุมเป็นบอกว่าสองตัวเอามือ
ปลาอยู่ในหลุม
ในหลุมขวดเอาเลยสองตัวมันตายหอบออกมา
โอ้มันตาย
มันตายแล้วปลานั่น
จ้า
บัดนี้ขึ้นสามมาฝันมาเพิ่นมาบอกนี่เลยถิ่มโตมันนั่นก่อนน่ะเลยบ่เข้า
อันปลาตายอยู่ในหลุมยายตีเป็นศูนย์หยัง
ตีเป็น07 08
อ๋อตีเป็น 0708บัดขึ้นต่อมาเพิ่นบัดมาบอก56ตัวนั้นเลยถิ่มเลย
นี่แหละ นั่นละ ตัวเรามาถิ่มเลยอัน56เพิ่นเลยเอา56ตัวนั้นเลยบ่เอา
ก็เลยมาปักใจตาหาหกตัวฟันใหม่
โอ้ยเอาฟันไม่นี่แล้วเอาตัวผีเลย
เลยลืมตัวฟันก่อนซ้ำ
อืม
บางหันก็ออกไปแล้วขึ้นมานอนก็ขึ้นแล้วก็ มาแล้วฝันแล้ว
บ่ค่ะผู้ใดมาหา
ฝันแล้ว บ่มีผู้มาหานี่ไปเลย
อันนี้
ไปเฮียนเขาเลย
โอ้ไปหาเข้าเจ้าเลย
เฮียนหลังนั้นเป็นลูกเคยเพิ่นตายแล้วที่นี่ขึ้นมาตายอีก
เพิ่นตายแล้วกลับมาตายอีก
ตายแล้วกลับขึ้นมาตายอีกแม่ได้ไปตั้งบุญคุณนำเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นหลังเก่าๆหลังเก่านั่นล่ะหลังอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่น46
46บ้านเลขที่46
46ตัวเดียวนี่แหละว่าต้องเอาอะไรตัวดอก
โอ
อืม้ 46ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ
ยายฝันแต่มื้อใดเนี่ยค่ะ
ฝันมือก้อนนี่เรียกว่าก็ขึ้นเรียกออกแล้วนั่นแหละฝัน
ฝันต่องวดเลย
ต่องวดค่ะมันตาเก่าคันเป็นลักษณะนี้มันสิมาตัว มันมาคันเป็นลักษณะนี้มาโลด
อืม คันฝันต่องวดมันจะมา
ต่องวดมันมานั่นแหละ เท่านี้แหละ บัดนี้ก็สิ มันตัวเดียวนี่แหละ
อ่ามันตัวเดียว
ใกล้ๆมือใกล้ๆมือก็สิมาถามอยู่
ไปเบิ่ง
หนูค่าเว้าหนูค่าเบิ่งแต่โทรศัพท์เพิ่นฝันว่าจังใดก็ของที่แรก ฝันว่าเฮียนเขาเจ้าเป็นหยังก็
โอ้อันเฮียนเพิ่นลูกเคยเพิ่นตายแล้วละแต่ว่า
ตายแล้วกลับมาตายใหม่
ขึ้นมาตายใหม่ขึ้นเรียกออกแล้วแล้วฝันนั่นขึ้นมาตายใหม่แต่ว่าลูกเคยเพิ่นก็ตายแล้วละตายได้
ความเป็นจริงตายอีหลีแล้ว
ตายอีดีแล้ว
ตอนเพิ่นตายอายุเท่าใด
อายุมันเป็น37แม่นบ่37 ปีที่ว่าท็อปเกิด
เออ 37
เออ
ตอนตายอายุ37 ปีบ่ครับ
อ๋อ ตายแล้วกลับมาตายใหม่
เออ
เขาเขียนให้ 38
เออ 37 ต่อเขาเลยต่อเป็น 38 ซื่อ
อ๋อ
เขาเพิ่มในโลง
ธรรมดาเพิ่มในโลงเป็นอีกปีนึงเนาะ
เออ เพิ่มเป็นสั้นล่ะ
ตาย 37 เพิ่มเป็น 38
บัดนี้บ้านเลขที่แม่เฒ่าตาใจใส่นี่ 64 46 46
บ้านเลขที่ 46
46 นี่ล่ะ
เลขที่ 46
หมู่ใหญ่เหรอยาย
หมู่ 9
หมู่ 9 หมู่ 9 แต่ว่าคนที่ตายแล้วมาตายใหม่นี่ ตอนตายอายุ 37
อายุ 37
เพิ่นเขียนข้างโลงให้ 38
เออ เขียน
ก็ต้องเขียน 37 38
37 38 นำเลย
มันเพราะว่าเพิ่นต่ออายุให้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เออ นั่นล่ะ
37 38
ก็ตายแล้วนี่ขึ้นมาตายอีกก็เลยว่าป๊าด
ก็บ่แน่เด้เนาะ
พระเพิ่นมาหลายหลาย
มาเต็มเฮียน
มาเต็มเฮียนเพิ่นเลยแหม
พระแปดกับเจ็ดอยู่แล้ว
อันเพิ่นขึ้นมาว่าท่านมีหม่องนั่งเลยเอิ้นขึ้นมาเลยได้ไปไหว้พระเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นตายแล้ว เป็นเห็นฮอดโลงคนนี้เดี๋ยวนี้ตาย ขึ้นมาตายอยู่หลังเก่านี่แหละ คันลัทธิเป็นแนวนี้ มันเคยแม่นไหม
คันลัทธิเป็นจังซี่
ลัทธิเป็นจังซี่
คันฝันแบบนี้แม่น
มันชอบออกเลขเฮียนบ่ยาย คันยายฝันแบบนี้ออกเลขบ้านเลยแม่นบ่
ตะเก่า
ตะเก่าก็ออกเลขบ้านก็มี
ออกเลขบ้านก็มี ออกเลขอายุคนกลับมาตายใหม่ก็มี
เออ นี่แหละ
อ้าว
เบิ่งไปเบิ่ง
ลงถืกอยู่นะเนาะ จังซี่เนาะ
ครับ
ไปเบิ่ง
นะคะ เลขบ้านกลับมาตายใส่บ้านเลขที่ 9 คือบ้านเลขที่ 46 หมู่ 9 นะคะ
เออ
คนที่ตายนะตอนตายอายุ 37 เพิ่นเพิ่มให้ข้างโลงเป็น 38 นะคะ ตายแล้วกลับมาตายใหม่นะคะ ก็เท่ากับว่าคลิปนี้มีเลขสามคู่นี่นะคะ 46 37 38 นะคะ ความฝันของคุณยายน้อย ฝันต่องวดนะคะ
แต่พัดเลขออกหัวแต่ฝันงวดเดียว เที่ยเดียวนี่แม่นบ่ครับคุณยายครับ
มันตะเลขออกไปสิฝันต่อกันโลด
อ๋อ
เพิ่นฝันตะคืนแรกพุ่นเด้
เราฝันได้ตั้ง 220 เขาเขียน
ต่อกันเลยนี่คันเลขออกปุ๊บเป็นสิ
ก็สิฝันเลย ฝันล่างหัวเลขเลย ว่าง่ายๆ บ้านเฮาเนาะ
เออ นั่นแหละ
บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าฝันล่างหัวเลขนะครับ
เออ นั่นแหละ
แล้วยายก็บ่ฝันหลายเที่ย แต่ละงวดนี่ฝันเที่ย ฝันเที่ยละมื้อสองมื้อ
เออ ฝันเท่านั้นแหละก็แล้วเลย
บ่ฝันพร่ำเพรื่อ
ฝันอันอื่นก็บ่สนใจนะ อันพอรับฝันตัวนี้ก่อนแล้วจังซี้นะ
จ้า จ้า
ครับ พี่น้องฟังความฝันของคุณยายแล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ลัทธิผู้ใดสิเป็นจังใดนะครับ แต่ว่าลัทธิของคุณยายนี่คันฝันจังซี่สิออกบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ 46 นะครับ
ต่อมานี่ก็หลังพี่น้องต่อกันมาก็ 37 คือกันนี่
บ้านเลขที่ต่อกัน
ต่อกันกับเฮียนผู้ตายนี่ติดกันเลย
โอ้
เฮียนต่อกันเป็นหยังค่ะ
อันเป็นพี่ญาติกัน
อ๋อ เป็นญาติ
ญาติกัน
เฮียนใกล้ๆ กัน
เออ ญาติกันนั่นแหละ
ที่ 37 อายุผู้ตาย 37 นะครับ
เออ 37 นั่นแหละประเด็น
แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่มให้อีกปีหนึ่ง เพิ่มใส่ข้างกะโหลงว่าเป็น 38 นะครับ
เพราะว่าเพิ่นตายแล้วกลับมาตายใหม่เนาะ
เออ นี่แหละ ตายแล้วกลับมาตายใหม่เนี่ย
ถ้ามันตายแล้วกลับมาตายใหม่ มาตายใส่บ้านเลขที่นี่ ถ้ามันบ่ออกบ้านเลขที่ก็คือออกอายุคนที่กลับมาตายใหม่
แม่นครับ คือ
น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ มีสองอย่างนะคะ
มีสองอย่างเท่านั้นนะครับ
บ้านเลขที่ 46 หมู่ 9 นะคะ คนที่ตายอายุ 37 เพิ่นเพิ่มข้างโลงเป็น 38 นะคะ นะคะ มีสองประเด็นนี่นะคะ คุณยายว่าถ้าบ่ออกบ้านเลขที่ก็ออกอายุคนตายกลับมาตายใหม่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าลัทธิของคุณยายนี่ส่วนมากสิออกบ้านเลขที่นะครับ
ฝันเกี่ยวเพิ่นงวดตั้งแต่ตะกี้กับฝันเกี่ยวว่าเฮียนเพิ่นตายก็ออกที่นี่ 46
46
หลังนี้แหละ
บ้านหลังนี้แม่นบ่ครับ
บ้านหลังนี้ล่ะ
หรือแม่นมันสิกลับออกบ่ออกอีกบ่ก็บ่รู้เนาะ
ก็บ่รู้
เออ เพราะว่าผู้ตายแล้วกลับขึ้นมาตายแหม
แล้ว
สิบ่เลขตัวเก่าบ่ฮะ
ยังว่า
ก็บ่แน่ บ่แน่
บ่แน่นะครับเด้อ
เป็นแค่แนวทางหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ
กับตัวเก่าก็สิบ่ศูนย์
มันมี 46 37 38 คุณยายน้อยเป็นคนฝันนี่ คุณยายน้อยมักตัวใดค่ะ คิดว่ามีทางเป็นไปได้ตัวใด
แต่ว่ามักตัวพี่เรานี่
มักตัว 46
มัก 46 นี่บ่ครับ ตัวที่คุณยายน้อยเพิ่นมักนะครับ
มักตัวนี้แล้วค่ะเด้อ
คือ 46 นะครับ ตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ
นะคะ
บ้านเลขที่ 46 หมู่ที่ 9 นะครับ อายุเพิ่น 37 ปี แต่ว่าเพิ่นเพิ่มอีกปีหนึ่ง เพิ่มข้างกะโหลงนะครับ เขียนติดกะโหลงว่า 38 ปี แต่ว่ามันสำคัญที่ว่าเพิ่นกลับขึ้นมาตายใหม่ เลข 46 เคยออกไปแล้วครับ กลับออกมาออกอีกนะครับ
คนเต็มบ้านเลยบ่คะในฝัน
อันคนก็เต็มเฮียนเพิ่นน่ะ เฮียนเพิ่น
คนเต็มเฮียนเลย
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ
พี่น้องหลายๆ เลย พระก็หลายหลาย พระก็เลยมาให้บุญนะ แต่ว่าเสด็จขึ้น มันคือฝันคักแท้จนว่าพุ่นล่ะ
ความฝันของคุณยายงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันสองเทื่อ เพิ่นเว้าสู่ฟังเทื่อเดียว เออ
เพิ่นเว้าให้ฟังแต่ 56 เนาะ เพิ่นฝันน่ะ
07 08 บ่เว้าสู่ฟัง
นะคะ
เพิ่นว่าฝันสองเทื่อ เพิ่นเปิดมาจับเอาเทื่อสุดท้ายเนาะ
เทื่อคืนที่สองจังมาจับเอาคืนแรก
มาจับเอา
ไอ้บ่เอา
เออ คืนแรกเพิ่นกับปาถิ่มเลย โอ้ เสียดายเนาะคุณยายเนาะ
เอ้ย เสียดายดีแล้ว
คันบ่ซั่นสิได้ปีบได้โฮอยู่ดอก
<laughs> วันนี้แก้มือใหม่เนาะยายเนาะ
งวดนี้อะปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้แก้มือใหม่ค่ะ คุณยายน้อยเพิ่นสิแก้มือนะครับ ความฝันของเพิ่นนี่สิเป็นเลขหางเดียวตลอด แต่ว่าแอดมินก็กันไว้นำคือเรื่องอายุนะครับ เรื่องอายุของผู้ตาย เพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาตายใหม่นะครับ อาจสิเป็นเลขที่บ้าน 46 ก็เป็นได้หรือว่าสิออกอายุ 37 ปีก็เป็นได้
เป็นไปได้ทุกโตเนาะ
ครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเป็นตัวใดเด้อครับ เด้อนะครับ
ยายก็เว้าให้ฟังเป็นแค่แนวทาง
ความฝันมาเว้าสู่ฟังนะครับ
รู้จักไปมันก็ดีพอแล้วเดี๋ยว
ครับ
บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะยายเนาะเว้าให้เว้าความฝันปันกันฟังนะคะ เป็นแค่แนวทาง
ทางช่องทางช่องของเฮาก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับนำเอาเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายน้อย มาเว้าสู่พี่น้องฟังเอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพื่อนำไปพิจารณานะครับถ้าเทียบบางที่บางเทื่อบางทีนะครับอาจจะเป็นโชคลาภก็เป็นได้นะครับ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
หน้าเบิ่งเอา
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเด้อนะครับให้พี่น้องเฮงๆรวยๆโชคๆมันๆไปน้ำกันทุกท่านทุกคนนะครับขอ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณยายหน่อยหลายๆนะคะเด้อที่เสียสละ
ครับ
มาเว้าความฝันให้ลูกหลานฟังนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ